สเต็ปท้ายดิเอา
เอามาเป็นกรรมการนะ
กรรมการเข้าไหม
เอ๊บเออเอ๊บเอ๊บเออ
เอาบัวบัว
จังหวะจังหวะดียับยับยับ
บัวเป็นกรรมการ
บอกครับว่าเขาไปฟ้องเขาหรอกครับ
เออกัดยับผมไหมเอามัดขวาไหม เอาดีฮะ
ไอ้มันแน่ไม่ค่อยเห็นเนี่ยก็เห็นไก่หรอก
ยืนแน่นยืนแน่น
เอ๊บเออ เอ๊บเออ
ยืนแน่น
มัดตรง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 ออกออกตรง
ยืน
อย่าไปเห็นเร็วกว่าดิ
ยืนแน่น
พอจิ๋วปล่อยเขาเห็ดกันเลย
ยืนแน่น ยืน
พอจิ๋วปล่อย
ยืนแน่น
เออ
เห็ดกันเลยแหม
ยืน อ่า ออก
เออ เออ มัดตรงตรงกันมัดมัดมัดด้วยกันร้องเวียงครับ มัดตรง เออหามัดแปลมัดตรงตรงมัด
ห้ามวะห้ามไว้ผู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่กันมันบังตาบังตาคัดเดี๋ยวเดี๋ยวไม่นี่คัดคัด
ห้ามไว้น้ำ
คัด
ยืนมึงกลัว
มันตรงแยบแยบขาดขาดสูงสูง เอ๊บเอ๊บเออนี่เออ
เฮ้ยเลี้ยวไหวน้ำไหมกัน
อันนั้นไหวด้วย
เอ๊บเออ ตรงตรง
โต้โต้กลับโต้กลับ
ตรงตรง
เอาเลย
ถอย
มาถือป่ะมาถือป่ะโอ้ย
การการ โอ๊บนี่ แยบออกไป
ไอ้ใส่ใส่ใส่ไก่ไหนมันก่อนไงใส่ไก่มันไหม
แยบออกไป
เออปิดตามนก่อน
อ่าได้ไก่ไหมออกไปออกไปเออ
เดี๋ยว ตีดอกมันไหม
มัดขวางตรงมัดมัดขวางตรงเอ๊บเออ
เออกันไว้กันไว้
ยับยับ
ใช่ การการเอา
กันไว้
โยนเลย
นี่เนี่ย ปั๊บ
ตีต่อตีต่อ
ยังว่าตียังนี่ตีเนี่ย
ห้ามร้อยห้ามร้อย
ห้ามถอยตีเลยบุกบุก
ห้ามร้อย ห้ามร้อย
บุก เออ
มัดขวาง
มาตรงมาตรง
มัดขวางตรงก้าวเข้าไปเอ๊บเออเอ๊บเออมัดตรงตรงมัด
เออกันนี่กันละ
ยังไปลุยเลยลุยเลย
ตรงตรง
กันกันมวยกาด
เออ
กาดจะตก
การการ
เอ๊บเออ
เอาตีตี
เอ๊บเอ๊บเอ๊บเออเอ๊บเอ๊บเอ๊บ
เออกันเออเอา
เอ๊บเอ๊บ
เอาสกขึ้นได้ไหมล่ะ <laughs> สกขึ้นได้ไหมลูก เออสกขึ้น
เห็นหำเห็นหำ
มัดขวาออกเร็ว
เห็นหำ
มัดขวาไปกันโดนออกไป
เห็นหำแล้ว
เอ๊บเออ
เอาสู้
ยับยับ
การประกาศยิงไปตรงๆแหม เอาประคันนะ
ตรงตรงไหม กัดบุก ดีดี
เอาเลยเอาเลย
ปิดตา
ตาบวมแล้ว
ยับยับยับไปไป
ยังไว้การไก่ได้ตก
ใต้ยับเออเออ
ไก่ได้ตกไหม
และอย่าหลับตาเด้อ
กัด
ยังไหม
นิ่ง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  ปั๊บนี่ มัดขวางตรงมัดมัดขวางตรง
มันตรง
ชาวบ้านก็มียางรัดตูดนะครับ
ปั๊บนี่ ยับยับยับเอ๊บนี่
มีศอกมาครับจากผู้ประกอบการครับ
ปั๊บนี่ เหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมไม่ดี
โอ้ย เหลี่ยมครับเหลี่ยมเหมือนกับเสาเลยครับ
เหลี่ยมไม่ดี ปั๊บนี่สอดออกแยกแยก
เฮ้ยยายายาแยกแยก
อ่า
เดินไปครับ
เหลี่ยมไม่ดี
เดินไปครับ
อ่ะ ลุก
เหลี่ยมเหลี่ยมไม่ดีเร็ว
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันอีกเดี๋ยวให้ดี นี่แหละหัวหน่อย
ขอยหัวหายที่หัวกูดิ
มือเดออกไปยับออกไป
ปั๊บ ดันไป
ตี ตี โอ้ขยงขยงตี
มัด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 ล็อกไว้ ปั๊บ เขาเขาเขามัวแล้วเขามัวแล้วยับยับ ปั๊บนี่ปั๊บนี่
ไปยังคือผ่านนะ
เอา
จากความรุนแรงครับ
ยังยังไม่ได้
เออ
ซ้ายยับซ้ายยับ อ่าซ้ายยับซ้ายยับออก
เออ
ตรง
ยับออก
อย่าไหวนะ อ่า
ปั๊บเออ
ไปยังคือผ่านทั้งสี่ครับ
ปั๊บเออนี่นี่ปั๊บเออ
ยังไปกันยังไป
ขอไปขอไปครับขอไป
ยังไปยังไปยังไป
ซ้ายยับซ้ายยับออก
ยังไป
ไป หมดยก
อ๋อพ่อมายกพ่อ
อย่าดูแล้วครับโอ้ยโอ้ยเพชรจ้าออกมาสวยงามครับโอ้ย
เอาได้ได้เลยมันมันไม่พอเดียว
แยกแยกโอ้ยแยกกัน
ไอ้ยิ้ม
กรรมการอยู่ที่ละกรรมการน่ะ
ครับ
ก็
กูนี่ไปกูบอก
โอ้ย
น้ำเย็นพอเดียว
แยกแยกไปอยู่เฮ้ยแยกตี
แยก
มา
พอเดียวแป้งตั้งน้ำไม่
เออ
ยังไป ดีครับดี ดีพอจิวใส่เอ็กไก่มาเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเฝ้า
ใส่กากนั่นนั่นนะ
ยังไม่เนี่ย
ดึงจริง
อ่ะ ยืนนะเกียร์ ชก
เออเยี่ยมเดี๋ยวไป
อย่ามั่วอย่ามั่วอย่ามั่วยืนแน่นยืนแน่น
สเต็ปการหลบหมัด ไม่ธรรมดาครับ
อย่ามั่วอย่ามั่ว
เป็นจ่าครับโอ้ยหน้าหายเลยครับ โอ้ย
โอ้บัง
ไอ้บอกไปจ้าก็ออกมันนะเดี๋ยววะ
ยับไปจ้ายับยับบวกมันขวาไปจ้าบวกมันขวา
ไอ้ไม่แต่นั้นมาใจไอ้
เอออู้
เฮ้ย
มันเอาจริงหมอ
จ้า จ้าเอาจริงครับ โอ้ย
อย่ามั่วอย่ามั่ว
ยังไงยังไง
ใส่หมวกให้เขาดีๆนะ
หนาไข่เนี่ยเหรอ
ยืนแน่น
บอกให้มันต่อยกูขอมันไปเห็นตั้งแต่ไหนบอกถึงไม่ดีกับต่อย
เลยเอาแล้วโอ้ย เป็นจ้าครับหมัดนี้ดิครับโอ้ย
ผมมีไส้โอ้
โอ้
คือแล้ว
ยสาย
ผมมีแม่นเว้ย
สาย
ไส้อุกกาบาต กุหลาบแดงเจ้าเออ เออ
มังกรน้ำเอาจริงมังกรน้ำเอาจริงมังกรน้ำเอาจริง แยกแยกก็ดีแยกแยกจับมือตีไหม
กรรมการ
มังกรน้ำเดิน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 
ปั๊บยับยับเออยับ
โอ้ ยโอ้ย
ยับยับเออลีกลีกเออ
มังกรน้ำเอาจริง
เยี่ยมมึงออกมึงพ้นออกมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้
มึงอย่าง
เหตุการณ์มันคุ้มเลยกับเหตุการณ์วะ
อย่าไปติดมุมมึงออกมามึงออกมากลางไปที่ไหมยับออก
เดิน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 
ยับ ยับ
เฮ้ย
ใช่กันเลย
แย็บเออแย็บ โอ้นี่มึงนี่มัดแม่นนะวะ
โอ้ จบ
พระเจ้า นิ่งๆพระเจ้านิ่ง
เอา เพชรจ้าเพชรจ้าเอาจริงเพชรจ้าไม่ได้มาเล่นๆแน่นอนเพชรจ้าไม่ได้มาเล่นๆครับ
คนเดียว ปัด
ไม่ได้มาเล่นๆครับเพชรจ้า
มันนี่ใจโป้โป้ บอกบอกแดงใจใจใจ
ของแกครับยังเลย
ขนาดถือขึ้นมาโอ้
ยังเลย
ดันออกไปพระเจ้ายับอันนี้ยับตก
โอ้ยเพชรจ้าไม่ยอมอยู่แล้วครับ
เดี๋ยวเหมือนกันไหม
ไม่
พระเจ้าโดนเหมือนกันครับเพชรจ้ามีเมีย น้ำตาออกมารอแล้วเพชรจ้าน้ำตาออกมารอแล้วเพชรจ้าน้ำตาออกรอแล้วเพชรจ้าโดนแล้วเพชรจ้าโดน น้ำตาออกรอแล้วน้ำตาออกมารอแล้ว น้ำตาออกรอที่เบ้าแล้วตอนนี้เพชรจ้าร้องแน่
เดี๋ยวมึงเดี๋ยวอย่าง
อายุหลายฝากเอาไปตีกันนะ
มันหายเดียวมันหายเดียวเอาเลยเอาเลยเออเอาฝึกมันออกไปจ้าเออหมดวาตัว
ใส่อุกกาบาตได้เนี่ยมึงวะเนี่ยมึงยักใส่อุกกาบาตวะเนี่ย ใส่อุกกาบาตได้เนี่ยใส่อุกกาบาตได้เนี่ย
เอายับ
ใส่อุกกาบาตโอ้ยออกมาเต็มแม่นแล้วเหลือเกิน ยังไว้ยังไว้เอ้ยเอ้ย อย่า เปิดร้านตีกันนะ
อึ๊บเออเออ
โอ้ยโอ
เฮ้ย้พระเจ้าท้อ
ยโอ้ ย โอ้ยใส่อุกกาบาตเริ่มทำงานครับเริ่มทำงานครับ
หมอนี่มันมันของเลยบอกเพชรจ้านี่บอกเกียร์แดงก็ใจเยอะมัน
เด็กคนนี้มันมีของครับ
ยับ
โอ้ยเบิร์ดแล้วเบิร์ดแล้วไปจ้าตีเอา
บอกเพชรจ้าแล้วเหมือนมันมันไงอ่ะน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเปล่าเมียเปล่า
ถึงเหรอ
มันใส่แขนขาดอยู่ไหม
เอาเลยเอาเลยเออ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ยังไปยังไป
เอาเลย
มันมันต้องฝึกว่า
ยังไม่ได้ไม่ได้ยังไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หามให้ หามให้
เฮ้ย
หามให้ จ้า จ้าอย่าไปไปเลยเวลาเวลางานมาจะไป ขาดขึ้นสูงหามก้ม
ถูกแล้วไม่ได้
มึงออกไปกับกูมึงไม่ต้องเข้ามามึงไปเลย
ถูกแล้วไม่ได้ดิ ไม่ใช่นะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
มึงออกไปพี่แดงออกไป
ไม่ใช่นะเดี๋ยว
ยับ ยับยับ
ตอนนั้นเขาบอกเนี่ยมึงเห็นอ่ะ คือของเขาเนี่ย
ไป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 
เออยับ
เฮ้ย เฮ้ยอุ้ยไปอุ้ยอุ้ย
เออ ใต้ใต้บัดนี้ใต้ใต้มึงจับใต้จับหัววะ ใต้พุ่ง
โอ้ยตายแล้ว
ปั๊บเออ กอดไว้
ตีเขาอีก
เอายับใต้เออคุณพระด้วยยับ กัน
โอ้ยเห็นกัน
คุณพระด้วย จ้า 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 ใต้นะ
อยู่แล้วเหรอเอาเอาใส่มือก่อนใส่มือ เอ้
เออ
ย
ใต้ใต้ยับยับไปมัน
ยังไว้ยังไว้
นิ่ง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 เออปุ่นมาตัว
ยังไว้สู่เราได้แล้ว แยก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 
แยกแยกแยก
ยับยับมันยับ
ยังไปสู่เราไม่ได้แล้ว
โอ้ยหมวกกระได
สู่เราไม่ได้แล้วยังไป
เออ
สู่เราไม่ได้แล้ว
นี่มึงอยากรักไอ้สัตว์เนี่ยเออ
สู่เราได้แล้ว
เออเออ
สู่เราได้แล้ว
เออ
สู่เราได้แล้วพี่จ้า
เออ อุ่นบาตัวเออ
พี่จ้า
อุ่นบาตัว เอาอีกเอาเอาอีก
พี่จ้าสู่เราได้แล้วน้อง เปิดมันสู่ดิ
มึงบอกเขาไหม
เหมือนแล้วบอกให้จ้างกับเหมือน
เล็บบอก
อ่าพอเบิดยกซะเบิดยกซะ
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
ยกยก
อ่าเบิดยก
ด็อกเตอร์บริเวณไป
อ่ะไป
เดินเอาไว้เดินเอา
ลุย
เอเป็นเสียห้าร้อยบาท
ไว้สู่เราไม่ได้แล้ว สู่เราไม่ได้สู่เราไม่ได้สู่เราไม่ได้เดิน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 
นาวินเดินเดินเดินนาวิน
กรรมการผู้
เออนาวิน
เดินเดินเดิน
ชี้ขาด
นาวินมึงอย่ารีบเดินมันจะหมด
เดินเดิน พ่อจิ๋ว
พ่อจิ๋วคนหล่อ
นาวินมึงอย่าบีบเลย
ยับซ้ายต่อย
เบิร์ดนาวิน
ยังไว้น้องยังไป
ขวาเดินหน้า ยับปึ๊บปึ๊บ
โอ้ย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 
สวนนี่นาวินสวนเนี่ย
ปึ๊บโอ้มันสูงอุ่น
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้
บาตัว
สวน
อุ่นบาตัว
มันไม่มีปัญหาครับ
นาวิน
ยังไปยังไป
นาวินมัดมัดขวามึงอย่าลืมโป๊กออกไปเลย
มันต้องมีเตะแบบว่าเขาเขาใกล้แบบนั้นไม่ค่อยมันยาว
หาม หามมั่วเออเอออุ่นบาตัว
สู่ก็ไม่ได้สู่ก็ไม่ได้
ยืนเงิน
นาวินสวนสวนนาวินสวนมัน
ตี ตี ตี
ออกสวนน้ำ
โอ้ยตีตีตี น้ำแม่น้ำแม่น้ำแม่มันจิ้วน้ำแม่
ไอ้ ไอ้ ไอ้
ตี
ไอ้นาวินสาวเออเออนาวินสาวมันสาวมันนาวินสาวมันสาวมันนาวินสาวมันเออ
สวนน้องสวนสวน สวนก็สวน
เออ ดันไอ้
ตี โอ้
นาวินนาวินนาวินเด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 ิน
เดินน้องบัวบัวบังลายยับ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 เราตีทองมัน
มันต้องร้องยังขี่จักหน่อย
โก้ยับโก้
มันนางห้องไห้ด้วยตีทองมันน่ะ
งั้นนะ ที่สันนี่
นาวินตีหนาวนาวิน
ยังไว้ ตีทองมันสู่แล้วไม่ได้แล้ว
นาวินมัดมัดขวายังมานาวิน
ตีทองมันตีทองมันก็
อย่ามั่วอย่ามั่วอย่ามั่ว
ก็ก็ตีทองมันตีทองมันแหม
เออ
ออกมัดนี่ กระเด็น
นาวิน
เอาเอาบ่ต้องสอนบ่ต้องสอนแล้ว
มัดขวา มัดขวายังหันเลยไป
แต่วันนี้เรา
โอ้
ไปไปเก็บวัน
มัดขวายังหันเลย
ยังเอาไว้สู่แล้วไม่ได้แล้วก็
เอ๊บ เอ๊บ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตีทองตีทอง
มัดขวาเล่งเล่งดีๆนานาวินมัดขวาเล่งดีๆเอ๊บ
ตีทอง กรรมการผู้ชี้ขาดผู้ใดก่อน โอ้ย
มัดขวาเล่งดี
โอ้
อันเป็นกรรมการผู้ชี้ขาด
ๆเออนาวินหาก้มนะ
ตี ตีตี
มัดขวาสวนนาวิน
ตี น้ำแม่มาจิ้วน้ำแม่มาจิ้ว
นาวิน
แยกแม่แยกแม่
น้ำแม่ เดี๋ยว
นาวิน สู่เลยมัดขวาสวนไปสู่ขาตะเนียนไม่ต้องหันหลัง
หนึ่ง สอง
ยังไปตีท้อง
สาม
นับแล้วนับแล้วเขาชนะแล้ว
สี่
อ่า
หกหก เจ็ด แปด ไป
มึงจะสู้เด้อมึงสู้มึงตายเลย
ลุก
ยังไปก็สู้แล้วแล้ว
เออเออ
มันเมามันแล้วยังเลย
มัดขวา
อุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
มัด
พอปล่อยเขา
มันมันหายไปง่ายต่อย
นับแล้วนับแล้ว
บ่ให้หรอก
เออ
ชนะแล้วชนะแล้วสวนมัน
เออ เออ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 นี่นี่
เฮ้ยมึงจะเห็นแห้งแหมมึงจะเห็นแห้งแหม
เฮ้ยนาวิน
โอ้นับมันเลยน้อง
ยางสาวเลย
หนึ่ง
เห็ดมัน
นี่
สอง
มันมีเหตุการณ์ดูเป็นยังหรอก
สาม
นี่อันนี้กันอยู่เพียงใด
เอ้ย
อัน
ดับอยู่ฝั่งไหนดับ
สี่
เขายังมาสู่ล่ะ
ห้า
ตีทองไหม
เออเอามือ
หก
เอาเลย
เออ
ดับอยู่
เข้าใจปะ
เจ็ด
ฝั่งไหน
วันนี้สาวเด้อไป
เข้าใจปะ
แปด
เร็วเร็ว
ตีทองดิ
รู้ไหม
ตีทองดิ
ไปเร็วสาวเลย
ตีทองดิ
ไปเร็ว
แปดทั้งสอง
ยังไปตีทองเลย
ไปสาวเลยเออ
ตีทองเออ
เอาวินเอาวิน
ตีทองมันตี
เอาเดินเดิน
ดักดักดัก
ทองมันไหม
นาวินนาวินเดินนา
นาวินดัก
โอ้ยตี
วิน
อย่าเข้าอย่าเข้า ว่าว่าว่า
เออ จากจากนั้น
วินเดินเลย
ตีท้องมันตีท้องมันตีท้องมัน
หมดยกแม่ง
อ่าพ่อ
มาไปขาดดิเตะ เตะมันยิม
ผมผมบูออกเลยนะบูบูออกเลย
เตะมันยิม
วันสองวัน
ให้
ดีแล้วเออเนี่ย
เฮ็ดน้องค่อยค่อยค่อย
ลูกแต่มันตกเจอที่
บู บูบูออกเลยเนาะให้น้องไปก่อน
เออ
เออ
มึงมึงเห็นเชิงจำมึงเห็นเชิงอ่ะ
เตะหัวต่อยลำตัว เตะหัวต่อยลำตัว
มึงออกมาวนออกไป
มาได้ไหม
เออ
อ่า
บอกต้องเก็บ
ยับ
นั่นนะ มึงจะ มึงจะ
หาพอยการแล้ว
มาเอาไหมเอาไหม
นั่นนะพอหลังพิมพ์เชือกมึงยิงออกเลยปัด
เตะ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 กรรมการออกออก
เออ หาพอยการเก็บอาการดีๆ
เออเพราะเราจะถีบน้องมัน
ปัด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 มือ
ห้ามเตะ
เออ
เออปัดปัดดีๆ
ห้ามเตะ
นั่นนะ นั่นนะลูกลูกนี้ตัวว่างได้เลยมือมือนั่นตัวว่างได้เลยปัด
อ่ามวย วนบุมยิม
ต่อยลำตัวต่อยลำตัว
แล้ว ปัดออก
เอ
อย่าเอาการลงแหม่มึง
อ นับ
มึงเอาการลงไหน
นับนับเลยกู
นั่นนะแก้มข้อเลย
ทีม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 
ยับซ้าย
มึงเห็น
เฮ้ยคอยมีคอย
ยับซ้ายเออยับซ้าย
นี่ละ
เตะมันยิ้มเตะมันเตะขาเออย่างถอยใกล้ยิ้ม
ยับซ้ายต่อยลำตัว
เดินเลยทุ่มทุ่ม
เฮ็ดน้องค่อยๆวะ
เอาเลยเอ็ม
ทุ่ม ทุ่มตัวเร็ว
เออ นี่ละ เออ
ไหวไหม
เนี่ยเลย
หลังแขนเชือก
มามามา
วนออกเลย
โอ้โหเขาไม่ต้องใส่เองเหรอ
อ่า
เตะเตะ
นี่
เตะเอามันเลย
อะไรวะพี่
ปัด มือซ้ายมือขวาปัดออกปัดให้แน่นปัดห้ามปัดเขา
เดี๋ยวบอกว่าติด อุ้ยปั๊มเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่า
สอง
เออ
สาม สี่ห้า
ถอยไปเลย ถอย
รัวว่ะ
เร็ว
ถอยถอยไปถอยไปถอยถอยไป
ไหวบ่ไหวไหวไหวบ่ครับ
ถอยไป
ครับ
เออยิ้ม
ถอยลำตัวไหม
ไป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 
เออยิ้มเตะเตะยิ้มเตะ
ลำตัว
เออ
ลำตัว
มันหมักไปกับเตะ
เป็นไหม
มันหมักมันหมัก ของกูบอกบูมันหมักแบบนี้เอาบอกบูมันหมักแบบนี้มันหมักแบบเตะแบบนี้เตะมันยิ้มเตะมัน
กี่เลย
เตะมันยิ้มเตะมันเตะขึ้นสูงอีก เออ เออ
ลำตัว
เอาเลยเอาเลยครับ
เห็นลำตัว ใจเนี่ยเลย
ไอ้ยิงนะ
หนาเรียนหนาเรื่อย
งานไปยิ้ม
ครับ
เออเออ
ผมยังไม่อยากเลยเก่งเลย
ไอเตะลุงน้ำบ่
นิ่งดีๆนิ่ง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 
บูเพื่อนบูยืนยืนดูมวยนั่ง
นิ่งนิ่งนิ่ง
ออกช้าออกช้า ออกแบบเชิงมวยเหนือเขาเออบ่ต้องบ่ต้องฟ้า
ไอเตะ ลุง
เยอะ
บ่ต้องฟ้า
ถอยลำตัวออกออกอ่า
บ่ต้องฟ้า เออเก็บอาวุธเขา
ออก
ไปไปหนัง
เก็บอาวุธแล้วปัดออก
ไหวไหวบ่
บ่บ่ต้องร่น
ถอยไปดิ
ออกลูกมวยงามเออนี่แหละนี่แหละมันจะได้คะแนนลูกมวยนี่แหละ
นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยักหนีครับยักหนี
ช้า บ่ต้องร่นบ่ต้องฟ้า
ยืนนิ่ง
ออกงามปัด
เดี๋ยวได้ใช่ไหม
ๆยืนนิ่งงาม
ปัดซ้ายปัดขวาเออ
นี่แหละฝีมือ
ได้บ่
นั่นนะ
เนี่ยนะ
เออ
เนี่ยนะเออยืนคือคือโตเหนือเขาเลยเออ
เออ
เฮ็ดคือเหนือเขาบ่ต้อง
งาม
ยางหัวมันยืนยางหัวมัน
บ่ต้องบ่ต้องล่น บ่ต้องล่นบ่ต้องบ่ต้องเร็วช้าๆออกงามๆออกงามๆนี่ละมันสิได้ลูกลูกฝีมือ
ออกอาวุธหนึ่งงามยืนนิ่งๆเออ
เออ บ่ต้องเฝ้า ขัดเฝ้ามันคือมันลูกมวยบ่งาม ออกนิ่งๆคือเหนือโชว์เหนือเลย
มวยเร็วอีกต่างหาก
อืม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 
โชว์เหนือเขาละงามแล้ว
น้ำเตะขามัน
อืมซ้อมมวย
งามแล้ว
เร็วเร็วคนนี้เร็วเดินเดิน
พี่น้อง
บ่บ่ต้องเฝ้าบ่ต้องเฝ้าออก
เดิน
อ่าว่าเฝ้า
งามๆค่อยๆออก
เออ
เออออกอาวุธออกแน่นๆมาดิ
ทำอะไรอยู่เร็วสารมันยิ้ม ทำเขาของมึงเตะนะนี่
งามแล้วมึงมึงเด่นเท่านี้ละ
อย่าอย่าวนแต่ข้างเดียวอย่าวนแต่ข้างเดียวเออปัดออก
เออ
นั่นละ
นั่นนะโชว์เหนือเลย โชว์เหนือเขาเลย มวยมันมันไม่ลูกนี่แหละลูก ลูกเหนือเขานี่แหละ
อย่าอย่าถีบน้องนะให้อยากให้ถีบอยู่แต่ว่ามันถีบบ่ได้
ว่ามันถีบอะไรหรอก
อืม นี่บ่ได้มวยซ้อม
นี่แหละเดี๋ยวมือทิ้งต้องฟังมันยางที่โตถีบโตขึ้นว่าโตขึ้นในใจว่าถีบได้ว่ากันกันเขายางเขามากที มันถีบได้อยู่แล้วลูกทีแต่โชว์เหนือ
อืม
ถีบได้แต่แต่อย่าถีบน้องมัน
เขาเลย เออนี่ละออกซ้ายออกขวานี่ละ
เออ
แล้วลูกถีบโตนี่ ลูกถีบนี่
ไอ้เตะน้องไอ้แห้งเลย
อ่าโอเคมันยก
อืม